สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับครั้งที่แล้วครูได้สอนไปในเรื่องของการค้นพบปัญหาไปแล้วใช่ไหมครับ และเราได้ลองทำการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปแล้ว เดี๋ยวนี้ครูจะมาสอนขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานะครับ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหา สาม เกมตัวต่อ เกมตัวต่อเป็นเกมที่ฝึกสมองได้เป็นอย่างดี เราสามารถนำตัวต่อที่สร้างจากไม้ พลาสติก กระดาษ หรืออาจจะเป็นการวาดภาพมาต่อเป็นรูปร่าง รูปทรงต่างๆ หรืออาจจะฝึกคิดในการนำมาต่อกันให้เป็นรูปพื้นที่เต็มก็ได้ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสี่ คิดหารูปแบบ ถ้าเรามีบล็อกสี่เหลี่ยมแบ่งเป็นบล็อกสีเหลือง แดง ม่วง เขียว เมื่อเรานำบล็อกมาวางเรียงต่อกันจำนวนสี่ชุด จะได้ดังภาพ ชุดที่หนึ่งจะเป็นสีเหลืองอยู่ด้านบน สีแดง สีเขียว แล้วก็สีม่วงตามลำดับ ชุดที่สอง สีม่วง เหลือง แดง และเขียว ชุดที่สาม สีเขียว ม่วง เหลือง และแดง ชุดที่สี่ ชุดสุดท้ายนะครับ สีแดง สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีเหลืองนะครับ ถ้าวางบล็อกต่อไปทางขวาอีกสองชุด นักเรียนคิดว่าแต่ละบล็อกจะมีสีเป็นสีอะไรครับ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่ง หากวางบล็อกชุดที่หนึ่งนะครับ จะเป็นสี คำตอบก็คือ ชุดที่หนึ่งจะเป็นสี เหลือง แดง เขียว และก็ม่วง ชุดที่สองจะเป็นสี ม่วง เหลือง แดง แล้วก็เขียวนะครับ หากการวางบล็อกให้เรียงสีเหมือนกับชุดที่สามและสี่ ในสี่ชุดแรกจะต้องวางบล็อกต่อไปอีกกี่ชุด คำตอบก็คืออีกสองชุดนั่นเองครับ สี่ เกมเททริส นักเรียนเคยเห็นเกมนี้ไหมครับ เป็นเกมตัวต่อนะครับที่มีสี่เหลี่ยมจำนวนสี่ชิ้น ประกอบกันเป็นรูปร่างต่างๆ ชื่อเกมนี้มาจากคำว่าเทสทรานะครับ ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกจำนวนสี่ของชาวกรีก เกมนี้ได้ทำเป็นเกมคอมพิวเตอร์ ผู้เล่นจะต้องบังคับให้แต่ละชิ้นส่วนที่ตกลงมาประกบกันเป็นพื้นที่ให้เต็มนะครับ จากภาพตัวอย่างทางด้านซ้ายมือนะครับ ชิ้นส่วนที่หล่นลงมาเป็นยังไงครับ จะเป็นรูป สี่เหลี่ยมที่เรียงต่อกันสามชิ้น แล้วก็หนึ่งชิ้นจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ เวลาให้ตกลงมาเราจะทำการหมุนไปทาง ไปทางซ้ายกี่ครั้งครับ หนึ่งครั้งก็แล้วนำมาวางตรง ช่องว่างใช่ไหมครับ ก็จะได้รูป ดังรูปสีชมพูนี้นะครับ ต่อไปรูปที่สอง ในจอยเกมนี้นะครับ มีสองรูปตกลงมา ส่วนภาพที่สองนะครับ ชิ้นที่หนึ่ง ให้ตกลงมาด้านล่างเลยใช่ไหมครับ ไม่ต้องหมุนหรือกลับใดๆ ส่วนชิ้นที่สองก็เหมือนกันลงมาแต่ ต้องขยับมาฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ ให้เรียงต่อกันเป็นเส้นตรงแบบนี้เป็นแถวแบบนี้นะครับ วิธีการเล่น ต่อไป ห้า เกมตัวต่อเจ็ดชิ้นหรือแทนแกรมนะครับ เป็นเกมที่ฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ โดยเราจะต้องใช้ความคิดในการประกอบตัวต่อนะครับ ให้ออกมาในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างไม่จำกัด ให้ออกมาเป็นรูปแบบต่างๆ ได้อย่างไม่จำกัดจินตนาการของนักเรียนเลยครับ ตัวต่อนี้จะเป็นแผ่นปริศนาเจ็ดชิ้น โดยเป็นสามเหลี่ยมห้าชิ้น และสี่เหลี่ยมสองชิ้นดังภาพครับ ตัวอย่างรูปภาพนะครับที่ต่อ โดยใช้ภาพแทนแกรมนะครับ จะมีรูปของ ใบหน้าของผู้หญิง เสื้อเชิ้ต รูปคนเดิน รูปผู้หญิงเดิน รูปนั่งคุกเข่า รูปแมวเป็นต้นนะครับ และรูปอื่นๆอีกมากมายเลย กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหก ทำอย่างไรให้พอดี หนึ่ง เมื่อชิ้นส่วนสองชิ้นกำลังตกลงมา นักเรียนจะวางตำแหน่งของชิ้นส่วน A และชิ้นส่วนของ B อย่างไรครับ นักเรียนลองคิดดูซิว่าจะวางยังไงครับ เฉลย ชิ้นส่วน A ให้วางลงมาทางด้านซ้ายมือใช่ไหมครับ แล้วทำการหมุน ไปทางขวา หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนชิ้นส่วน B เราจะนำลงมาวางทางด้านขวามือนะครับ แล้วให้ลงมาวาง ก็จะได้เป็น แถวด้านล่างนะครับ จะเป็นแถวพอดีเลย ข้อที่สอง จากภาพนักเรียนนำแต่ละชิ้นส่วนมาวางในพื้นที่สีดำ พื้นที่สีดำเป็นรูปอะไรครับ นักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปบ้านใช่ไหมครับรูปบ้านนะครับ เราจะมาต่อกันยังไงเราจะนำชิ้นส่วนทั้งเจ็ดชิ้น มาวางยังไงให้เป็นรูปบ้านเอ่ย เรามาดูเฉลยกันนะครับ ชิ้นส่วนที่หนึ่งสีแดง นำมาเป็นหลังคาด้านหน้ารูปสามเหลี่ยมสีแดงนะครับ ชิ้นที่สองรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองเล็กๆนำมาวางเป็น รูปบ้านด้านล่างนะครับ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะครับเราจะนำมาวางเป็นหลังคาบ้านนะครับ ต่อไปรูปสามเหลี่ยมเล็กๆสีฟ้านี้ให้เราทำการกลับนะครับหรือหมุน ไปทาง ขวามือนะครับหนึ่งครั้งนำมาเป็นส่วนของบ้านนะครับ รูปสามเหลี่ยมสีเขียวก็เหมือนกันนำกลับหมุนไปทาง ขวามือหนึ่งครั้ง แล้วนำมาวางเป็นชิ้นส่วนของบ้านนะครับ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมสีสีม่วงหรือสีชมพูนี้นะครับ เราจะนำมาวางเป็นปล่องไฟด้านบนบ้านนะครับ ชิ้นส่วนสุดท้ายรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ เราจะทำการกลับหรือพลิกนะครับแล้วนำมาวางตรงด้านล่างของรูปบ้านนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหา จะเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นักเรียนสามารถนำวิธีในการแก้ไขปัญหานี้นำไปปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้เลย สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ